รูปการมาติกา 501 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน วิบากแห่งกุศลธรรมและอกุศลธรรม เป็นกามาวจร เป็นรูปาวจร เป็นอรูปาวจร เป็นโลกุตระ ได้แก่ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ อนึ่ง ธรรมเหล่าใดเป็นกิริยา ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต 502 บรรดาธรรมเป็นอัพยากฤตนั้น รูปทั้งหมดเป็นไฉน มหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่นั้น เรียกว่ารูปทั้งหมด